หาเงินออนไลน์แบบไม่ต้องลงทุนทำยังไง เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมีแอปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แอปที่ว่านั้นก็คือแอป tiktok นั่นเองนะครับ ใครไม่เล่น tiktok ตอนนี้ถือว่าพลาดมากนะครับ พลาดยังไง ตอนนี้ tiktok มีแคมเปญนะครับ เชิญเพื่อน 1 คนรับ 1,000 บาทนะครับผม เชิญ 5 คนรับ 5,000 บาทเลยนะครับผม มิหนำซ้ำตอนนี้ แจก iPhone แจกทองคำแท่ง แจกกันสนุกสุดยอดไปเลยครับตอนนี้ใครที่ยังไม่เล่น tiktok นะครับ รีบไปกดลิงก์ข้างล่างนะครับผมจะทิ้งลิงก์ให้สมัครฟรีนะครับผมไปร่วมแคมเปญกับ tiktok ไปเชิญเพื่อนมาเล่น tiktok แล้วเราก็จะได้เงินนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยครับ แอปนี้ดีมากๆ ตอนนี้แจกกันเยอะมากครับเพื่อนๆน้องๆ ไปกดเงินกันสนุกมาก ใครที่ยังไม่ทราบข่าวนะฮะรีบเลยนะครับ ตอนนี้ยังทันนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ผมจะนำข้อมูลดีๆมาแชร์เพื่อนๆทุกวัน เพื่อนๆที่จะฝากลิงก์ฝากได้เลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ฝากใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้ทุกคนเลยนะครับ ผมอนุญาตครับผมยินดีเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็การเชิญเพื่อนที่ถูกวิธีทำยังไง ทำยังไงถึงจะไม่ขึ้นฉ้อโกงทำยังไงถึงจะถอนเงินได้ง่าย เดี๋ยวผมมีวิธีบอกให้ไปดูกันเลยครับผม
หาเงินออนไลน์แบบไม่ต้องลงทุนนะครับ ก่อนอื่นกดไปที่เหรียญซ้ายมือบนหัวเราครับผมเหรียญสีทอง เขาก็จะพามาที่หน้าเชิญเพื่อนนะครับตอนนี้ โอเค เห็นไหมฮะข้างบนครับผม แค่เราเชิญเพื่อนนะครับ 5 คนนะครับ รับไปเลยครับ 5,000 บาทนะครับ ทางนี้นะครับเพื่อนเราจะต้องทำภารกิจเนี่ยให้ครบ 14 วันด้วยนะครับ ก็คือการดูวิดีโอแนะนำจาก tiktok นั่นเองนะครับ เขาจะมีภารกิจ 4 ช่องนะฮะ ก็คือข้างล่างตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ภารกิจขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 นะ แล้วก็ขั้นที่ 4 เพื่อนเราจะต้องทำภารกิจตรงนี้ครบ 14 วันครับ แล้วเราก็จะได้เงิน 1,000 บาททั้งหมดนะฮะ เห็นไหมฮะ แค่เชิญเพื่อนแค่นั้น ง่ายนิดเดียวครับ วิธีเชิญต่างๆ เดี๋ยวผมจะไปสอนนะทำยังไงจะไม่ขึ้นฉ้อโกงนะฮะ ทำไงถึงจะมีเพื่อนกดลิงก์เรานะครับ โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ แค่เพื่อนๆรู้จักวิธีการขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ เราก็จะได้เงินจากการเชิญเพื่อนมาเล่น tiktok ง่ายๆนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ ผมก็เชิญไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีคนสมัครมาใส่รหัสให้ต่างๆนะครับ กดลิงก์ก็สมัคร ผมก็ได้มา 2,000 กว่าบาทแล้ว อันนี้ก็ใช้เวลาแค่ 2 วันนะครับผม เห็นไหมฮะ ตอนนี้มีแจกโบนัสแบบเป็นเอ็กซ์ตร้าเลยนะครับ ก็คือแจกเงินด้วยนะครับ แล้วแจก iPhone 12 ครับ แจกทองคำแท่งครับ เห็นไหมฮะ ใครที่สามารถเชิญเพื่อนได้เยอะที่สุดครับ ก็จะได้ทองคำแท่ง แล้วก็ใครที่เชิญเพื่อนอันดับที่2ถึง10 ก็จะได้รับ iPhone ไปนะครับ ส่วนใครที่ได้อันดับที่ 11 ถึงอันดับที่ 20 ก็จะได้เป็นเครื่องได เป่าผมนะฮะของไดสันยี่ห้อนี้ดีมากๆนะเห็นไหมตอนนี้ น่าเล่นมากนะแอปนี้เดี๋ยวผมจะไปดู แนะนำวิธีเชิญนะก็คือให้พวกเรา กดเชิญไปเลยครับ กดตรงไหนก็ได้ฮะเราจะเหลือผมจะให้ไปดูตรงนี้แหละเราจะกดจากข้างในหรือข้างนอกก็ได้เหมือนกันหมดนะฮะ นี่ครับมันก็จะขึ้นเนี้ยเห็นไหมฮะตอนนี้ผมก็เชิญไป5คนแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวผม กดเชิญตรงนี้ก็ได้ครับเหมือนกันเขาก็จะให้เราคัดลอกลิงก์เห็นไหมฮะ เราก็กดคัดลอกลิงก์ไปเลยครับผม โอเคพอคัดลอกลิงก์เสร็จเราออกจากหน้านี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆแล้วให้ไปที่ YouTube ครับผม มาที่ YouTube แล้วนะฮะให้เพื่อนไปที่ช่องไหนก็ได้นะครับของ YouTube นะฮะแล้วก็ไปคอมเมนต์ครับผม นี่ฮะไปแบบนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะคอมเมนต์นะฮะให้เราดูวิดีโอของเพื่อนๆไปก่อนนะครับอย่างน้อยนะครับ1นาทีนะครับถึงจะไม่โดนสแปมนะครับผมแล้วคนที่มาดู วิดีโอเนี่ยเขาก็จะเห็นลิงก์เราครับแล้วเขาก็จะกดโหลดอัตโนมัตินะครับผมส่วนใครที่โหลดเข้าไปแล้วไม่มีช่องใส่รหัสเชิญอันนั้นคือถูกต้องแล้วนะครับผมไม่ต้องใส่รหัสนะครับคือเป็นคนใหม่จริงๆไม่ต้องตรวจสอบครับตัวนั้นก็คือเขาจะผูกบัญชีให้อัตโนมัตินะฮะส่วนใครที่มีรหัสเชิญก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ TikTok แค่จะขอตรวจสอบข้อมูลต่างๆว่าถูกต้องไหมหรือเปล่าแค่นั้นเองระบบเขาจะทำการตรวจสอบให้นะครับฉะนั้นเองก็จะได้ทั้ง2วิธีไม่ต้องกังวลนะครับข้อนี้ พอเราวางคอมเมนต์เสร็จเราก็กดวางไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้ คอมเมนต์เราก็จะไปอยู่ในคลิปของเพื่อนๆแล้วนะฮะก็ให้เราออกไปที่อื่นต่อได้เลยนะครับทำแค่นี้นะเพื่อนๆเราก็จะได้ไปวางลิงก์เชิญเพื่อนนะครับตามที่ต่างๆเรียบร้อยนะฮะเนี่ยครับเงินของการเชิญเพื่อนยังได้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เขาก็ยังมีให้อยู่นะฮะฉะนั้นเองพวกเราไปเชิญเพื่อนมาเล่น TikTok นะครับแล้วก็สร้างรายได้ออนไลน์กันแบบฟรีๆกันไปเลยนะครับดีมากๆแอป TikTok ตอนนี้ต้องเล่นครับห้ามพลาดต้องเล่นตอนนี้ครับไม่เล่นตอนนี้ไม่รู้จะเล่นตอนไหนไปกดลิงก์สมัครเล่นกันเลยครับผม